ศูนย์บริการท่องเที่ยว เป็นไง
นี่ตรงนี้ก็เย็นดีนี่ปะ
กับ ก็มีม้าหินตรงนี้ด้วย <coughs> มีม้าหินนี่ <coughs> มีไม้สำหรับ ดับไฟป่าเนาะมีจุดนั่งพักอีกหนึ่งจุด
นี่
บริเวณ
ปากกา
ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์
เนี่ย มันเป็นดินทราย
อ๋อดินเหนียวสบายเลยเป็นดินทรายแบบนี้
ดินทรายปะ
ถ้าเกิดฝนตกก็ไม่ติดเท้า
เหมือนลานสกาเลยอะ
ไม่ติดเท้า
จังหวัดนครอะ
เป็นดินทราย มีรูปผลไม้ ไม่รู้จัก ไม้ป่า นี่ <coughs> มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอยู่นี่ แผงโซลาร์เซลล์หลายวัตต์อยู่เนาะ แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ทางไปห้องน้ำ อ๋อมีน้ำมีแทงน้ำบริการสำหรับห้องน้ำ ขอสำรวจห้องน้ำแป๊บนึง บริการนักท่องเที่ยวกรณีมากางเต็นท์นะครับ กรณีมากางเต็นท์เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่คิดค่าบริการ สามารถประกอบ อาหารและก็จุดไฟได้ห้องน้ำดีอยู่ มีชักโครก มีฝักบัวมีที่อาบน้ำด้วย ก็มี สุขภัณฑ์ชาย อ่างล้าง หน้า ถือว่าดีระดับหนึ่งยังไม่ได้ลองน้ำเลย น้ำดีไหม น้ำแรงอยู่จากก๊อกน้ำที่เห็นนั่นน่ะ นะ
มีครับ
เคยมีอ่าง แบบตักก็รื้อออกแล้ว
ใช่ครับ ใช้สายฉีดชำระดูสะอาด
ใช้สายฉีดชำระ
ห้องน้ำสะอาด
นี่น้ำที่เขาสูบขึ้นไป ต้นไม้โค่น
ใช่ครับ
ต้นไม้โค่นเสียดายต้นไม้ เราเป็นคน
เนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นลานกลางเต็นท์ปะ
ชอบต้นไม้เดี๋ยวพอถึงหน้าหนาวเขาคงจะมาเคลียร์พื้นที่ให้
อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ยปะรู้จักปะ
ไม่รู้จัก ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดือนสองเดือนประมาณปลายเดือนนี้พอมันหมดฝนปุ๊บนะเขาคงมาเคลียร์หญ้านี้ ตัดให้เปลี่ยนเพื่อจะได้มากางเต็นท์น่าจะมีคนมาอยู่เยอะอยู่ มันก็เหมาะ ไม่ร้อน
วันนี้วันศุกร์ไงมันไม่ใช่วันหยุดถ้าวันหยุดน่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะอยู่ นะป้าเนาะ
เขายังลังเลเรื่องฝนอยู่
น่าจะมีคนมาอยู่ วันนี้วันศุกร์
อันนี้เส้นทางขับรถ
จะเป็นเสาร์อาทิตย์อะ
แล้วก็เส้นทางศึกษาต้นไม้ มันมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ
อันนั้นมันเป็นป้ายอะไร
ป้ายบอกเส้นทางว่าจุดไหนไปไหน เหมือนซื้อเหมือนซ้ายมือ
อันนี้ต้นมะกอก ไอ้มะกอกนี่มันเป็นยอดที่มันกินเปรี้ยวๆมาปะ
ไม่มั่นใจก็มัน
ฮะ
ไม่แน่ใจ
อันนี้มะฮอกกานีมาปะ
ไม่ใช่ไอ้เป็นไอ้ที่เขาเอาไปดัดอะไม้ดัด ที่ทำไม้ดัดก็ได้อะไรนะ ตะโกอ่ะน่าจะเป็นตะโก
อันนี้ยอป่า
มีด้วยนะยอป่า
อุ้ยอันนี้สวยสูงนี่ ต้นอะไรเนี่ยปะ
อันนี้ป้ายหลุดไปแล้ว มีพืชดินด้วย มีพืชดินคล้ายๆกระทือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ถอนนะ
พืชดินเหรอ ไอ้ใบที่บ้านในเดนแมวกินไหมอะปะ
ไอ้นู้นมันสูงกว่านี้
กินอันเดียวกันไหมเดี๋ยวขอบี้ดูหน่อย
น่าจะเป็นตระกูลนั่นแหละ
ใช่อันเดียวกันปะ
<laughs> อันนี้โสมนี่คงกินได้นะมั้ยนี่โสม โสมคน
อันนี้อันเดียวกันเลยที่เขาไปแกงคั่วปะนี่ก็แกงคั่วนี่ยอดแบบเนี้ยกินได้
ยอด อ๋อใช่เลย กระชายหรือกระทือ
มันคล้ายกับบัวกระทือเนี่ยกลิ่นเดียวกันเลยเนี่ยกลิ่นเดียวกันเลย ใส่แกงเนื้อ น้องชายบอกใส่แกงเนื้อ มันเป็นพืชคลุมดินนะป้าเนาะ
ครับ ที่ก็บอกว่ามีปลูกพืชปกคลุมดินก็อีกกลุ่ม
อันนี้คำรอก อุ้ย
เปลือกมันสวยอ่ะ
โอ้มันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเปลือกมันเท่ ดูเปลือกมันเท่ดีนี่ที่เขาไปตัดเป็นบ้องเป็นบ้องขายในจตุจักรอะเนาะ
เท่อะ อู้นี่
แล้วในรามอินทรานั้นที่เขาตัดก็เป็นไม้ประดับ
สวยนะเนี่ย
เปลือกมัน
ดูข้างบนนี่รอยมันแตกแล้วปะดูนู่น
นี่ ดูความสวยของมันนะ
ปะครับ
เวลามันเปลี่ยนปุ๊บ มันก็ระแหงเนาะ
มันเหมือนไม้แตกเลยเนี่ย
มันแตกระแหง
ดูดิ ไม่เคยเห็นนะ สวยสวยสวย
ดูใกล้ๆกันซูมใกล้ๆกัน
คำรอก
ทำรอบ
ขอถ่ายหน่อย เดี๋ยวมาถ่ายต้นทุนไปให้ป้าลงตกๆนะ
เขา ยังไม่ได้ ติดชนิดบาร์โค้ดก็ยังเขียนมืออยู่ คำรอก เป็นแหล่งศึกษา พืชป่า
อันนี้ไม่เคยเห็นครั้งแรก ที่เห็น
เคยเห็นแต่ที่เขาตัดขายแล้วเป็นท่อนเป็นท่อนสำหรับเป็นเก้าอี้นั่ง แล้วก็ เน้นโชว์เปลือกมันก็ไม่ได้เลาะเปลือกออก ที่เอาน้ำมันอะไรมั้งที่เอาปลูก ยางนาไม้รังตระกูลเดียวกับยางนา
เหรอปะ
ครับแต่เปลือกมันจะโดดเด่นตรงเปลือกมันสวยนี่แหละ ไม้รังไม้เต็งไม้รังแข็งอยู่ ยุ่งเนาะต้องเดินคืน
ไม่อะ ไปอีก
เดี๋ยวป่านี่มีหลายต้น วันนี้มีฐานสำหรับซ้อมแบบนี้ด้วย มีฐานฝึกมันฝึกรอดอมันฝึกทหารเลย ที่ทหารกุนกระแมก็เดินไปโดดมาเนี่ย
<laughs> ป้าอย่าไปแกวกเขา
นี่เสาหลักแบบเนี้ยกระโดดกบของเขาเอามือไหว้บนหัวแล้วก็ เดินเป็ดอะ ยามมาเป็ดมันเดินมา ประมาณนั้นเนาะ มีน้ำตกไว้ตรงนี้ ที่เจ้าหน้าที่อยู่ ศาลาพิทักษ์ดงรัง
เสียงอะไรอะปะ
นก
ชะนีหรือยิงป้าหันมา
นกเงือก
โอเค
นกเงือก
เงือกเหรอ
ยังมีนกเงือกอยู่ ไม่รู้แหละแต่เสียงคล้ายนกเงือก
เงือกก็ปะ
ครับ